นี่มาลุยกันด้วย ตัวเบ็ด rocketjig จากพริมนะครับ แล้วก็เหยื่อยางพริมไอ้ปอง JR ครับผม เป็นหัวขนาด 2 กรัมนะ 2.7 กรัม เบ็ดเบอร์ 1 โอ ลองดู ครับ ส่วนคันที่ใช้ก็เมดูซ่าครับ คันสไลด์จากบริษัท bpofishing นะครับ มาลองดูกัน มุมนู้นก่อนเลย ปล่อยจมแล้วก็กรอนะครับ น้ำค่อนข้างตื้นนะเนี่ย น้ำใสมองเห็นพื้นเลยนะ ปลาอาจจะอยู่ในเวิ้งนั่นครับ เขย่าเขย่าเรียกมันออกมาหน่อย เดี๋ยวก็เนี่ยครับตีไล่ไป ถึงโซนแถวสะพานนะ ลงตรงนี้สักนิด มีการขยับ ปลาเล็กหรือเปล่าไม่รู้อ่ะ นี่มีฟองด้วย มีฟองด้วย มีการขยับ กัดแล้ว กัดแล้วรถคันวัดสวนเลย หนึ่งแต้มครับผม กับหัว jig rocket jig นะ หัว jig เบ็ดหนอนจากเหยื่อยางพริมครับผม จากค่ายพริมนะ หัว jig ขนาด 2.7 กรัมครับ ตัวเบ็ดเบอร์ 1 โอ ย้ำๆจนมีอาการนะ ไซส์ดีเลย โอเค เดี๋ยวมาถ่ายรูปกันหน่อย ปลดง่ายนะ มา ถ่ายรูปเสร็จเรียบร้อยครับ ไซส์โอเคอยู่นะ แต่ว่าก็ยังเล็กไปครับ ปล่อยไปก่อนแล้วกัน ขอบคุณมาก บ๊ายบาย น้ำตื้น น้ำตื้นใสด้วยนะครับ คือถ้ามีปลานี่มองเห็นเลยนะ ตรงนี้ก็เห็นเลยว่าไม่มีปลา โอ้อยู่ข้างในนู้น อยู่ข้างในนู่นเลยครับ ลงน้ำขยับเมื่อกี้ตอนเหยื่อเราตกนะ นั่น อยู่ข้างในครับ ถ้าตีเข้าไปก็ได้ตัวนะ อยู่ข้างในนู่นเลย ตีเข้าได้ก็ได้ลุ้น มา ลากผ่าน ไม่สนใจ ลองดูข้างในครับ ตีเข้าได้ก็มีลุ้น มา กรอกรอ เอากัด แต้มที่สอง จากเหยื่อยางพริมไอ้ป้อง JR ครับ แล้วก็หัว jig rocket jig นะ จากพริมเหมือนกัน กัดอยู่ข้างในเลย เห็นมีอาการนะครับ ลองตีใส่ดู มีตัวจริงๆ โอเคไปถ่ายรูปกันหน่อย ยังตัวเล็กอยู่นะครับ ไซส์เล็กตัวเล็กตัวน้อยก็ปล่อยไปก่อนครับ บ๊ายบาย ขอบคุณมาก โอเค